ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย บายมาโน่โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ ทิซังได้เป้าหมายนักเตะไทยบินสู่ไทยร่วมเจรจาปิดดีล โดยกันนี้ความเคลื่อนไหวตลาดซื้อขายนักเตะเจลีกของญี่ปุ่น มีการเปิดเผยล่าสุดว่าทิซังทิวาพลสังขพันธ์ อดีตล่ามของชนาธิปสงกสินในนักเตะไทยเป้าหมายของสโมสรคอนเซเลสโปรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยในช่วงเดือนพฤษภาคมหลังจากจบการแข่งขันไทยลีกรวมถึงเจลีกได้ปิดพักเล็กแรกนะฮะ ซึ่งทางทางทิซังทิวาพลสังขพันธ์เนี่ยจะเดินทางเข้าสู่ประเทศไทย เพื่อเข้าเจรจากับสโมสรของนักเตะไทยในเป้าหมาย ซึ่งจะพยายามเจรจาเพื่อจะดึงตัวนักเตะดีกรีทีมชาติไทยตำแหน่งแนวรุกไปร่วมทีมส่วนจะบรรลุข้อตกลงได้หรือไม่นั้นอยู่ที่การพูดคุยกันระหว่างสองสโมสร ทางนี้สถานการณ์ปัจจุบันของทางคอนเซเลสโปรต้องเสียแนวรุกคนสำคัญของทีมจำนวนสองราย ทั้งทางชินโซโคโรกิแนวรุกตัวเก่งวัย สามสิบห้า ปี และก็ซูโยชิโอกาชิวะแนวรุกดาวรุ่งวัย ยี่สิบสาม ปี ที่ได้รับอาการบาดเจ็บส่งผลให้ทัพซัปโปโรนั้นจำเป็นต้องเร่งเสริมทัพโดยด่วน เพื่อความพร้อมในการลุยศึกเจลีกในช่วงเลกที่สองอย่างเร่งด่วนซึ่งคาดกันว่าสโมสรที่ทางทิซังทิวาพลสังขพันธ์จะเดินทางไปเยือนนั้นคือบุรีรัมย์นั่นเองครับนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะจะใช่สุภโชคและก็สุพนัทเหมือนตาไหมงานนี้ต้องรอลุ้นกันครับ ยังไงก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นักเตะไทยไปลุยลีกต่างประเทศกันเยอะๆนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ยิงสดหกคู่วันนี้ เอ ซี แอล ยี่สิบสี่ เมษายน โดยงานนี้นะผมทางศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มนัดที่สาม ในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน จะมีลงสนามด้วยกัน หก คู่นะฮะ คืองานนี้ลุ้นว่าชนาธิปสงกสินกัปตันทีมชาติไทยของเรา ที่อยู่กับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่นั้นจำเป็นจะต้องคว้าชัยชนะเหนือทีมยักษ์มาเลเซียสารเดียวเท่านั้นนะ ส่วน บี จี ปทุมทีมตัวแทนจากประเทศไทยลุ้นเดินหน้าเก็บสามแต้มยึดจากฝูงกลุ่มโดยกันนี้ถ่ายทอดสดทางช่อง Eleven Sport โดยกันนี้ก็จะมีเวลา สิบหกนาฬิกากวางโจว เอฟ ซี พบกับทางอุซานฮุนไดจากเกาหลีใต้ สิบแปดนาฬิกาชุนำดราก้อนพบเมลเบิร์นซิตี้จากทางออสเตรเลีย สิบแปดนาฬิกาพบกับทางอุระวะเรดไดมอนด์พบไดกู เอฟ ซี ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายะโฮดารุนตักซิมพบคาวาซากิฟรอนตาเล่ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาไลออนซิตี้เซเลอร์สิงคโปร์พบซานตงไทซานจากจีน และเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับคู่สุดท้าย ยูไนเต็ดซิตี้ เอฟ ซี เจอกับทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ดจากไทย เป็นว่างานนี้หกคู่นี้ห้ามพลาดกันเด็ดขาดครับศึก เอ เอฟ ซี ต้องลุกเป็นไฟ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ โทรุโอนิกิกุนซือทีมชนาธิปแถลงข่าวก่อนเกมชี้ชะตาในวันนี้แต่ดังโทรุโอนิกิหัวหน้าโค้ชของคาวาซากิฟอนตาเล่นั่งโต๊ะแถลงข่าวก่อนเกมพบกับทางยะโฮดารุนทักซิมทีมยักษ์ใหญ่ของมาเลเซียซุปเปอร์ลีกต้องการให้ลูกทีมของเขาเล่นได้อย่างไหลลื่นเหมือนกับในแมตช์เอาชนะไป แปดต่อศูนย์ กับกวางโจว เอฟ ซี ในแมตช์ที่สอง ในเกมนั้นชนาธิปเป็นหนึ่งในสิบเอ็ดตัวจริงคุมแดนกลางครบ เก้าสิบ นาที ซึ่งเน้นย้ำจำเป็นจะต้องคว้าชัยชนะเหนือ เจ ดี ที ซึ่งจำเป็นจะต้องคว้าสามแต้มเพื่ออันดับที่หนึ่งของกลุ่มเท่านั้น โดยเขาได้บอกว่าเรานั้นไม่หวังที่จะคว้าตำแหน่งที่สองในการแข่งขันในครั้งนี้เราอยู่ที่นี่เพื่อจะเป็นผู้นำกลุ่มและการเผชิญหน้าครั้งล่าสุดทำให้เรานั้นพลาดโอกาสไปในทางใดทางหนึ่งชัดเจนว่าเราต้องเล่นด้วยความมั่นใจมากยิ่งขึ้นเหมือนที่เราเคยทำในอดีตและถ้าฉันพูดตามตรงนะฉันคิดว่ากองเชียร์ เจ ดี ที มีส่วนทำให้เรานั้นเล่นลำบากแต่ผู้เล่นเป็นมืออาชีพและฉันมั่นใจว่าพวกเขาจะมีประสิทธิภาพและแม่นยำมากขึ้นต่อการทำประตูโดยโฟกัสของเราก็คือที่นี่และตอนนี้มันไม่มีประโยชน์ที่จะคิดถึงเกมที่ห้าหรือหกนะเพราะถ้าเราไม่ชนะในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะไม่มีวันแข่งขันต่อไปให้เล่นอีกครั้งดังนั้นเป้าหมายเดียวของเรานั้นก็คือได้สามแต้มเท่านั้นในครั้งนี้อ่านะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สะเทือนอาเซียนทีมชาติเวียดนามซีเกมอัดเอาชนะทีมชาติเกาหลีใต้ไปได้สุดมัน โดยการที่ทางทีมชาติเวียดนามชุดยูยี่สิบสามปีภายใต้การนำทัพของปาร์คคังซอนำทีมลงอุ่นสนามอุ่นเครื่องนัดที่สองพบทีมชาติเกาหลีใต้ชุดยูยี่สิบปีซึ่งเกมแข่งขันดังกล่าวผลปรากฏว่าทีมชาติเวียดนามชุดยูยี่สิบสามปีของโค้ชปาร์คเอาชนะทีมชาติเกาหลีใต้ชุดยูยี่สิบปีไปหนึ่งต่อศูนย์เลยนะ ซึ่งจากการทำประตูของวันตุงในช่วงก่อนจะหมดครึ่งแรกโดยเกมนี้เป็นแมตช์กระชับมิตรนัดที่สองกับทีมชาติเกาหลีใต้ชุดยูยี่สิบปีที่สนามกีฬาฮองเดย์ก่อนหน้านี้ทั้งสองทีมเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งฐานี้ปาร์คคังซอเตรียมจะนำทีมชาติเวียดนามชุดยูยี่สิบสามปีล่าเหรียญทองซีเกมเบียดกับทางทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมาโน่โพกิงเป็นแต่ว่างานนี้ต้องอย่าประมาทพวกเขาเป็นอันขาดครับขนาดอุ่นเครื่องยังทำได้ขนาดนี้ แล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ สรุปไทยลีกหนึ่ง สองทีมแรกร่วงตกชั้น จากผลพีทีประจวบบุกไปเสมอโปลิศเทโร เอฟซี รวมถึงราชบุรีมิตรผลบุกไปแบ่งแต้มถึงรังพญาไก่ชนส่งผลให้เขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้กลายเป็นทีมที่สองร่วงตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับทางเชียงใหม่ยูไนเต็ดงานนี้ต้องจับตาหลังจากนี้ที่เจริญศักดิ์วงกรปีกจรวดทีมชาติไทยชุดใหญ่อาจถึงคราวไปร่วมทีมเจลีกญี่ปุ่นซึ่งงานนี้สรุปผลการแข่งขันทีหนึ่งวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ณ ปัจจุบัน โปลิศเทโร เอฟ ซี เสมอ พี ที ประจวบ เอฟ ซี ศูนย์ต่อศูนย์ ชลบุรี เอฟ ซี แพ้นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี หนึ่งต่อสอง และหนองบัวพิช เอฟ ซี เสมอราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ไป หนึ่งต่อหนึ่ง ซึ่งอัปเดตตารางคะแนนล่าสุดของศึกไทยลีกหนึ่งนะฮะ งานนี้อันดับหนึ่งก็จะเป็นบุรีรัมย์ มีทั้งหมดหกสิบสองแต้ม อันดับสองเป็น บี จี ปทุมมีทั้งหมดห้าสิบเจ็ดแต้ม อันดับสามเป็นทูแบงคอกมีทั้งหมดสิบเจ็ดแต้ม อันดับสี่เป็นหนองบัวพิช เอฟ ซี มีทั้งหมดสิบสี่แต้ม อันดับห้าเป็นลีโอเชียงรายมีทั้งหมดสิบสี่แต้ม อันดับหกเป็นชลบุรี เอฟ ซี มีทั้งหมดสิบสามแต้ม อันดับเจ็ดเป็นเมืองทองมีทั้งหมดสิบสามแต้ม อันดับแปดเป็นของขอนแก่นมีทั้งหมดสามสิบเจ็ดแต้ม อันดับเก้าเป็นของการท่าเรือ เอฟ ซี มีทั้งหมดสามสิบหกแต้ม อันดับสิบเป็นของโปลิศเทโร เอฟ ซี มีทั้งหมดสามสิบสี่แต้ม อันดับสิบเอ็ดเป็นของนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี มีทั้งหมดสามสิบสี่แต้ม อันดับที่สิบสองเป็นของราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี มีทั้งหมดสามสิบสองแต้ม อันดับที่สิบสามเป็นของ พี ที ประจวบ เอฟ ซี มีทั้งหมดสามสิบเอ็ดแต้ม และก็ทีมกำลังจะตกชั้นนะฮะ ก็จะมีสุพรรณบุรี เอฟ ซี มีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดแต้ม สมุทรปราการซิตี้ มีทั้งหมดยี่สิบสองแต้ม และก็เชียงใหม่ยูไนเต็ด มีทั้งหมดสิบหกแต้มนะครับ เป็นแต่ว่างานนี้นักเตะที่ทางทีมใหญ่ๆปล่อยตัวไปในทีมที่กำลังจะตกชั้น อาจจะต้องเรียกตัวคืนกลับมา หรืออาจจะปล่อยไปที่เจลีกอีกครั้งก็เป็นได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ บี จี ไม่ปล่อยพี่น้องฟันดี้ไปซีเกมซะแล้ว โดยมีข้อมูลจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งในสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เกี่ยวกับพี่น้องฟันดี้มาว่าทางคุณประวินพิรมภักดี ประธานสโมสร บี จี ปทุม จะไม่ปล่อยไปเล่นให้กับทางสิงคโปร์ในซีเกม แม้จะจบเกมการแข่งขันทุกถ้วยในไทย แต่ซีเกมไม่ได้เป็นทัวร์นาเมนต์ฟีฟ่าเดย์ พวกเขาก็เลือกไม่ปล่อยก็ได้ เช่นเดียวกับทางสารัชอยู่เย็น ซึ่งเดอะแรบบิทจะไม่ปล่อยไปรายการมหกรรมกีฬาซีเกมของชาวอาเซียนเหมือนกัน เพราะกลัวอาการบาดเจ็บเล่นงาน จะทำให้กระทบต่อการเตรียมทีมลุยศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง หากเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่จะต้องเล่นในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ นอกจากนี้ยังมีการรายงานว่าครั้งหนึ่งทีมชาติไทยชุดซีเกมเคยไปขอธีรศิลป์แดงดาให้มาเล่นในโควต้าอายุเกินด้วยนะ แต่ทางหัวหอกลายครามจากทาง บี จี ปทุมขอปฏิเสธไป เพราะอยากจะให้รุ่นน้องไปเล่นมากกว่า แถมยังไม่มีไฟในการเล่นรายการดังกล่าวแล้ว เนื่องจากเขาเองก็ผ่านทัวร์นาเมนต์นี้มาแล้วด้วย โดยที่ผ่านทัพช้างศึกนะฮะ เคยคว้าเหรียญทองมาแล้วทั้งหมด สิบหก ครั้ง คือปี หนึ่งเก้าหกห้า หนึ่งเก้าเจ็ดห้า หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง หนึ่งเก้าแปดสาม แปดห้า เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าเก้า สองพันหนึ่ง สองพันสาม สองพันห้า สองพันเจ็ด สองพันสิบสาม สองพันสิบห้า และ สองพันสิบเจ็ด ซึ่งทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทย ชุดสู้ศึกมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่ประเทศเวียดนาม อยู่กลุ่ม บี ร่วมกับทางมาเลเซีย กัมพูชา สปป.ลาว และก็สิงคโปร์ โดยกลุ่มนี้จะแข่งขันกันที่เทียนตรวงสเตเดียม ในเมืองดำดินที่มีโปรแกรมการแข่งขัน ดังต่อไปนี้ นัดแรกไทยพบมาเลเซีย นัดที่สองไทยพบสิงคโปร์ นัดที่สามกัมพูชาพบกับทางไทย และนัดที่สี่ทางสปป.ลาวพบกับทางทีมชาติไทย และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยใช้ผู้บังคับฟุตบอลไทยครับ